ตอนหลังมาพี่แจ่มนะ เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ก็เปิดบ้านประจำแล้วค่ะพี่แจ่มเปิดบ้านสี่โมงมาบ้าง เคียงข้างบ่นานก็ รา อ๋อพี่แมวอะเหรอ แบบนี้บางครั้งค่ะแต่ แต่ก็เขาเวลาเขานอนเนี่ยต้องต้องไฟต้องมืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เข้ามาแล้วก็ทักทายรอบห้องได้นะคะทักทายเพื่อนรอบห้องได้ค่ะ อ่าพี่แจ๋มก็เปิดบ้านเป็นประจำนะคะบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงเย็นค่ะใครบ้างใครสะดวกก็แวะมามาคุย เพื่อจะเพื่อจะเพื่อจะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เพื่อจะมีรายได้เออถ้าเราทำสำเร็จก็คือมันมันก็เป็น กับข้าวได้เลยค่ะแม่ครูได้เลยนะคะ เอ่อทำกับข้าวให้อร่อยเดี๋ยวแจ่มจะแวะไปกิน ผิดก็ผิดเป็นกติกา หากใจลาแต่ยังห่วงหา ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ ขอให้สมหวังค่ะสำเร็จทุกคนแล้วก็ ดีค่ะพี่หน่อยสิริกรเทพเนานะคะสวัสดีค่ะมาพร้อมแชร์นะคะวิน่ารักมากๆเลยค่ะพี่หน่อยขอบคุณมากๆนะ คิดได้ตอนนี้ก็คือ ต้องฮักให้สุด เท้าย่าโมโอเคจ้าแม่ครูส่งพลังใจใช่ไหมแม่แม่แม่ย่าของเราเก่งใช่ไหมโอเคค่ะ ย่าเล็กได้นะคะเก้าโมงเช้า เหรียญเริ่มวิ่งแล้วล่ะคุณย่าคุณย่าสู้ๆนะคะคุณย่าเล็ก เยอะไปก็ไม่ได้อีกแหละ เอ ไอ เขาคิดว่าเราเป็นหุ่นยนต์เนาะค่ะพี่หน่อยสิริกรเทพเนาก็สวัสดี พิมพ์จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีขอรับกำลังใจเริ่มๆนะคะกำลังใจส่งไปเหมือนกันค่ะพี่พี่สมัยสวัสดีครับผม ต้องอยู่กับป้าแจ่มนะครับคนเก่งครับ ทุกคนก็เหมือนกันมีงานประจำค่ะคลิปก็ต้องส่ง <laughs> เยี่ยมบ้านเพื่อนก็ต้องทำ ผู้มาช้ามีวาสนาแค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอต หากใจลาแต่ยังห่วงหาอยู่ตลอดขณะที่เรา ใครก็แวะมาค่ะแวะมาทักทายพูดคุยกันค่ะ วันนี้ เป็นยังไงฝนฝนหยุดตกหรือยังจ้าคุณยายฝนหยุด สี่ครั้งอ้าวโดนบล็อกโดนบล็อก โดนบล็อกโดนบล็อกค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ บอกว่าพี่หนูกดถูกใจให้ไม่ได้นะเออเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันค่ะพี่จำ สวัสดีแม่ครูจ้าสวัสดีแม่ครูสะดวกว่างก็ไปให้กำลังใจแม่ครูได้นะคะน้องโป้ง อ๋อพี่แมวเหรอ เพลงตอนนี้รอเพื่อนรอเพื่อนไปแล้วก็ร้องเพลงดีกว่าเนาะ ลอง เขา ตอนแรกก็ว่าจะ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 พักดบๆไปตั้งแต่เลี้ยงเลี้ยงน้องทรัพย์สินเนี่ย เอาโดนไม่ให้กดอีกแล้วกดถูกใจนะกดไม่ได้นะคะกดไม่ได้พี่แจมนะ มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์พี่ เพลงเก่าๆที่มี ที่จดที่จดไว้แล้ว <laughs> ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณชรินทวีโชติจ้าสวัสดีนะ ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ ขอให้สมหวังค่ะสำเร็จทุกคนแล้วก็ ขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากฝาก ค่ะฝากฝาก ครูนะคะพี่หน่อยสวัสดีพี่หน่อยสิริกรเทพเนาสวัสดีแม่ครูพี่เมธจันพรมมาน้องโป้งก็ พี่สาวคน ก็ขอให้ขอให้เหรียญวิ่งดีๆนะคะเหรียญวิ่งดีๆเข้าดีๆคนที่ยังไม่สำเร็จก็สู้ๆค่ะสู้ๆนะคะก็ จกนะ ซึ่งเมื่อเจอหน้า รับตาก็เหมือนลืมกัน ไปแบบเนี้ยมีเพื่อนเยอะนะมีเพื่อนเยอะมาก แต่ว่า เรารู้สึกว่ามันโปรไฟล์ตอนหลังมาพี่แจ่มน่ะ เหนื่อยล้าเหมือนกันเข้าใจอยู่ค่ะพี่แจ่มก็ ก็ขึ้นมาแล้วตอนแรกก็ คุณคุณทองพูนเชื้อมีแรงสวัสดีแม่ครูคุณทองพูนเชื้อมีแรงสวัสดีคุณจรินค่ะ ก็ส่งต่อกันได้ค่ะส่งต่อกันได้ค่ะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน พวงโคราชค่ะแวะมานะคะนครราชสีมาแวะมาให้กำลังใจค่ะทักทายพูดคุยนะคะ นี่คือผู้หญิงจนจน จึงอยากให้คนจริงใจ สวัสดีทักทายกันได้ค่ะทักทายรอบห้องได้นะคะ ก็ ขอบคุณ ทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆพี่ๆน้องๆน่ารักมากๆเลย creator น่ารักมากๆทุกคนค่ะ <laughs> พี่หน่อยสิริกรก็สะดวกก็ว่างแวะไปห้องครูตุ๊กวลีรัตน์ได้นะคะ ค่ะจ้า เท้าย่าโมโอเคจ้าแม่ครูส่งพลังใจใช่ไหมแม่แม่แม่ย่าของเราเก่งใช่ไหมโอเคค่ะ แล้วก็ทักทายพี่จำได้นะคะเข้ามาแล้ว ก็สวัสดีทักทายพูดคุยค่ะพูดคุยนะคะ พี่จำเดี๋ยวพี่จำจะช่วยแชร์แชร์ออกไปแค่แค่แชร์ออกไปเราก็ได้แล้วนะมันได้นะแต่ก็พยายามที่จะให้ผ่าน ไม่รีบไม่รีบค่ะไม่รีบนะตอนนี้ถึงถึงรีบเราก็ทำไม่ได้มากกว่านี้ มีรายได้เข้ามาค่ะโอเคแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนค่ะสวัสดี อ๋อสวัสดีน้องพิรเมศรัตติมากมลทิพย์สวัสดีน้องพิรเมศจ้า สวัสดีจ้า <laughs> พี่แจ่มแค่แจ้งไว้ว่าพี่แจ่มน่ะคือเปิดเพจได้สามเดือนกว่าเนี่ยยังยังไม่เห็นไอคอน มาช้ามีวาสนาแค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอต ก็สวัสดีคุณคุณยายนงเยาแสวงศิลป์นะคะยายนงเยาแสวงศิลป์แม่ครู ครูตุ๊กก็ทักทายคุณพี่ค่ะทักทายคุณพี่พิสมัยนะคะครูตุ๊กวลีรัตน์ก็ วลีรัตน์ก็กอดกอดค่ะคุณพิสมัยปทุมพิมพ์นะคะกอดกอดค่ะกอดกอดกัน ค่ะ เดี๋ยวพี่จำเข้าเข้าไปเมื่อคืนนี้นะครูตุ๊ก ก็ทรัพย์สินน่ะนอนตั้งแต่หกโมงกว่า เพื่อจะเพื่อจะเพื่อจะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เพื่อจะมีรายได้เออถ้าเราทำสำเร็จก็คือมันมันก็เป็นการพบหน้า ศิษย์ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตามอง ฟังเพลงไปค่ะสวัสดีนะคะสวัสดี ตอนนี้มีขึ้นมาเห็นดวงตาเห็นคอมเมนต์ก็ดีใจแล้ววันนี้ แล้วก็ทักทายพี่จำได้นะคะเข้ามาแล้ว ก็สวัสดีทักทายพูดคุยค่ะพูดคุยนะคะ ค่ะคุณตุ๊กวลีรัตน์ไลฟ์สดอ่าทุ่มทุ่มหนึ่งนะคะยังไงก็ถ้าสะดวกก็แวะไปให้ ขอบคุณมากๆค่ะ แห่งอกหักบ่มี เส้นทางบ่สวยโรยด้วย อำไพพงษ์นะคะพี่แจมก็ลองไปเรื่อยๆเนาะลองรอเพื่อนๆค่ะ โอมาบ้าง เคียงข้างบ่นานก็ รา
ไม่เอามือลุงละ
ให้ดูเนาะพอเป็นกระชุ่มกระชวยค่ะ พอเป็นกระชุ่มกระชวยทักทายพูด อยากให้สละเวลา อ่าไลฟ์สดสักวัน